บทสวดจุลชัยปกรณ์
นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจัตพัมมชัยยะปสิทธิภวันตุเตชยชัยยะธรณีธรณีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชัยชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตการีชัยชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขชาชัยชัย วรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคากุรคันตกะชัยชัยยาคัชคนนตุรงสุกะละภุชงสีหะพยัคฆทีปาชัยชัย วรุณมุขยาตาสุชิตชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยชัยยาสุขาสุขาชีวีชัยชัยยาธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยยาธรณีสารตินสทาชัยชัยยามังกราชลัญญาภวัคเคชัยชัยยาวรุณยักเขชัยชัยยาลักขเสสุรภูชเตชาชัยชัยพัมเมนะ ทัคนาชัยชัยยาราชาธิราชาชัยชัยชัยยาปัทวิงสัพพังชัยชัยยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยชัยยามเหสุโรหโลหรินเทวาชัยชัยยาพัมมาสุรักโขชัยชัยยานาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาราวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทาตรัตโกอาทาอัฏฐาลสะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนอสาวกาสัพพาชัยรามโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโล จะชัยยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติงภวันตุเตเอเต
นะพุทธ
เตเชนะโหนตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพัมมคณามเหสิโนชัย ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุยิตังพมมาจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิธิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตัตเตปทาขีเน เออัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลาขันตุสัพพสัตตานังลาขันตุชินสาสนังยากาจิปัตถนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนราธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเลนตุสัพ เลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหัน ตุยถาระหัง บทสวด
ธัมมนิยามะ
สุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกาสาอาราเมตัตละโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตสิเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรนติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ
บทสวดภัทเทกรัตตคาถา
อตีตังนาวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะตีตัมมหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุปูหเย ผู้ใดเห็นธรรม อันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจมาตปังโกนชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันติตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้ มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
บทสวดธัมมสัง
เวคปัจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวเรา ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเรา จะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตะ ควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ฉุดโท เขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะ ประดุจดั่งท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตทัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวรสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพ ปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพอาจาริยุปชายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพสามะตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาริวาสนีถูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุมุจิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเถราจมัชฌานวกาจภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปีจันทสัมภวาสังเสตชาตาอทโวปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขัสสะกโรตุสังขยังท้าตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายะจิตายะจาอัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามาธัมเมริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายาสัตตานังสมิทังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัต ละชังนิจจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา
เทวตาอุยโยชนคา
ถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตันตุสัตตายาสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระกังพันธามิสัพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศก โรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ